มาดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงวิกฤต โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดแพร่ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยกระหน่ำตลอดทั้งคืนนะคะ บวกกับมวลน้ำเนี่ยที่มีอยู่เดิมนะคะ ก็ส่งผลทำให้แม่น้ำยมในพื้นที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ก็เพิ่มระดับสูงขึ้นค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าปีนี้เนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะมาเร็ว ก็ทำให้ตั้งตัวไม่ทันนะคะติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณวิรพัฒน์ยาตรารายงานสดจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ค่ะ คุณวิรพัฒน์คะ
ครับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมณตอนนี้ถือว่าเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงคืนที่ผ่านมาส่งผลให้ ระดับของฝนนะครับไปเพิ่มระดับน้ำในแม่น้ำยมทำให้จุดที่ผมยืนอยู่ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับทำให้เหมือนกับว่าชาวบ้านนะครับไม่สามารถที่จะออกมารับเสบียงอาหารได้รวมถึงการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากครับ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำในบริเวณหมู่ที่ 1 บ้านใหม่กลางตำบลวังชิ้นอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่กำลังทยอยขนของออกมาเนื่องจากบริเวณนี้มีพื้นที่ด้านหลังนะครับติดกับแม่น้ำยมทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวทำให้จุดในบริเวณหมู่ที่ 1 เป็นจุดที่การช่วยเหลือเข้าถึงอย่างยากลำบากครับต้องใช้กำลังคนอย่างมากในการพายเรือเข้าไปแจกเสบียงอาหารเรือพายลำเล็กอาจจะโดนกระแสน้ำพัดไปได้ครับ ชาวบ้านหมู่ที่ 1 ระบุว่าช่วงเวลาประมาณตี 5เป็นต้นมานะครับเป็นช่วงที่น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจึงตัดสินใจขนย้ายของขึ้นไปไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยบริเวณชั้น 2 ของบ้านพร้อมกับย้ายไปพักอาศัยในบริเวณบ้านญาติที่ไม่ถูกน้ำท่วมนะครับ ประมาณสักกี่โมงอะครับ
ของแม่เมื่อวานนี้สัก ตี 4ตี 5ค่ะตี 5ของแม่ขึ้นเมื่อวานค่ะ
ครับแล้วตอนนี้แม่ต้องทำยังไงบ้างครับหมายถึงว่าแม่ต้องย้ายออกมาพื้นที่ปลอดภัยแล้วหรือยังหรือว่ายังเป็นห่วงบ้านอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวนี้ย้ายออกมา ปลอดภัยแล้วค่ะไม่เป็นห่วงละ เพื่อนบ้านเขาช่วยเอาของออกมาหมดแล้วค่ะ
ครับ แม่คิดว่า ซึ่งในช่วงคืนที่ผ่านมาที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีพายุฝนอย่างหนักนะครับทำให้มีการเสริมกำลังเรือยนต์จากเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาประจำตามจุดต่างๆในบริเวณบ้านใหม่กลางจำนวน3ลำเพื่อช่วยเหลือประชาชนและให้ความสะดวกกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมกำลังขยายเป็นวงกว้างนะครับ ในอำเภอวังชิ้นมีทั้งหมด 9 หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบ รวมแล้วจำนวนกว่า 733 หลังคาเรือนนะครับ และในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่การเข้าช่วยเหลือยากลำบากที่สุดครับ เนื่องจากว่าบริเวณด้านหลังนะครับเป็นแม่น้ำยม ซึ่งกระแสน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับทำให้การเข้าช่วยเหลือด้วยเรือลำเล็ก หรือว่าเรือยางที่ไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยครับอาจจะเข้าถึงการนำอาหารไปให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณชั้น2เนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลยครับ
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ